ติดการชุมนุมที่แยกเกษตรอยู่ที่บริเวณแยกเกษตรจุดนี้นะครับต้องบอกว่ามีมวลชนนั้นอยู่รอบบริเวณแยกเกือบเต็มเกือบทั้งหมดแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพนะครับก็จะเห็นมวลชนเนี่ยนะครับที่อยู่บริเวณตรงแยกนี้แล้วก็มองเข้าไปก็จะเห็นคนเนี่ยเต็มโดยบริเวณโดยรอบแล้วนะครับเป็นภาพมุมสูงที่ถ่ายจากบริเวณ สะพานลอยนะครับที่อยู่บริเวณตรงแยกเกษตรด้านหลังผมเมื่อ เวลานี้นะครับก็จะมี กลุ่มที่เรียกว่าเป็นกาดที่อยู่บริเวณจุดนี้นะครับก็ประชุมพูดคุยกันเพื่อที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับก่อนหน้านี้เรามีช่างภาพนะครับที่ไปอยู่ที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับก็มูฟมาที่นี่กันหลายคนแล้วนะครับช่างภาพก็แจ้งว่าผู้ชุมนุมที่บริเวณ เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็เข้ามาที่บริเวณจุดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการปราศัยที่บริเวณแยกเกษตรนั้นส่วนใหญ่แล้วเป็นนักเรียนที่ขึ้นมาปราศัยนะครับแล้วนักเรียนเหล่านั้นก็พูดถึง การปฏิรูปการศึกษาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบาทนะครับที่ ผู้พิการไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับหรือพูดถึงการปฏิรูปการศึกษาการปฏิรูปเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของทางผู้ชุมนุมนะครับบรรยากาศที่แยกเกษตรนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนช่วงเวลานัดหมายนะครับมีการนัดหมายกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยคุณศิลวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวนะครับที่เป็นแกนนำที่บริเวณจุดนี้นะครับหลังจากนั้นก็มีการเปิดปราศัยที่บริเวณวงเวียนผมขออนุญาตใช้วงเวียนนะครับที่บริเวณจุดที่เป็น center ของการชุมนุมในวันนี้แล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาทยอยเข้ามา เปิดปราศัยกันผลัดเปลี่ยนกันปราศัยมีบางคนบอกว่าเป็นพ่อของเอ่อ นักเรียนนักศึกษาที่มาในวันนี้ก็ขึ้นไปปราศัยเช่นเดียวกันนะครับขณะที่สื่อมวลชนก็ยังมาปักหลักแล้วก็เกาะติดการรายงานอยู่ที่หลายจุดนะครับจุดใหญ่ๆเวลานี้ก็มีที่แยกเกษตรมีที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งน่าจะยุบมารวมกันที่แยกเกษตรแล้วนะครับตอนนี้กับอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณ MRT หรือหรือใช้กันว่าเป็น บี ที เอส กระทรวงสาธารณสุขสายสีม่วงที่บริเวณจุดนั้นนะครับก็มีการเคลื่อนขบวนไปรวมกันอยู่ที่บริเวณท่าน้ำนนท์ซึ่งจุดนั้นคุณพลวุฒิก็รายงานอยู่ที่ท่าน้ำนนท์แล้วนะครับก็กำลังที่จะมูฟไปพร้อมๆกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ การปราศัยของน้องๆนักเรียนนะครับช่วงหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักเรียนบางคนที่ มาชุมนุมเป็นครั้งแรกนะครับรวมถึงบางคนก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วเราก็ถามถึงวัตถุประสงค์ของการมาถามถึงจุดมุ่งหมายในการที่จะออกมาชุมนุมในครั้งนี้นะครับหลายคนก็บอกกับผมว่าก็ไม่เคยไปชุมนุมที่ไหนแล้วก็เลือกที่จะมาชุมนุมร่วมกับคณะราษฎรหรือดาวกระจายแบบนี้เนื่องจากตัวเองเนี่ยก็อยากที่จะเห็นอนาคตที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็เห็นอนาคตของคนรุ่นหลังหรืออนาคตของน้องสาวน้องชายของตัวเองเด็กนักเรียนที่ผมพูดคุยนั้นนะครับคุณผู้ชมอายุอยู่แค่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับแต่ก็มองเห็นสภาพโครงสร้างของสังคมแล้วก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันที่พวกเขาต้องเผชิญมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่การใช้ชีวิตโดยการโดยสารรถสาธารณะประจำทางที่ผ่านมาแล้วหลายเจเนเรชันก็ยังคงเป็นรถที่อยู่ในลักษณะเก่าแบบเดิมไม่ได้มีการพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นเรื่องของการศึกษาที่พูดถึงบทเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่อยากจะให้เอื้อและเปิดกว้างมากกว่านี้นะครับในเรื่องของการที่ทำให้เด็กได้ขบคิดแล้วก็ใช้วิจารณญาณหรือใช้ การแสวงหาความรู้เพิ่มเติมที่สำคัญผมถามเด็กนักเรียนด้วยว่าการชุมนุมเนี่ยมีการสลายการชุมนุม เขารู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็กลัวหรือไม่หลายคนก็ตอบคำถามผมนะครับว่าไม่รู้สึกกลัวนะครับแต่กลัวว่า อนาคตของตัวเองจะไม่มีมากกว่านะครับ ในช่วงหนึ่งครับคุณผู้ชมมีนักเรียนขึ้นมาปราศัยแล้วก็บอกกับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณนั้นว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้ในวันเกิดของตัวเองก็คือประชาธิปไตยเป็นของขวัญวันเกิดนะครับหลังจากที่พูดอยู่ที่บริเวณจุดนั้น น้องก็มีน้ำเสียงที่มีความตั้งใจเพราะว่าก็ไม่เคยขึ้นมาปราศัย ที่ไหนมาก่อนนะครับก็ มีมวลชนครับก็ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องนักเรียนที่ ขึ้นปราศัยเนื่องในวันเกิดของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปจากจุดนี้นะครับที่บริเวณแยกเกษตรที่จะมุ่งไปทางงามวงวานนะครับจุดนี้เราย้อนกลับไปเลี้ยวซ้ายเราไปที่ บี ที เอส มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คนเต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับตอนนี้ จานิวนะครับหรือคุณศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์ประกาศแล้วก็แจ้งสื่อมวลชนว่าที่บริเวณจุดนี้จะมีการชุมนุมกันถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็คือ สองทุ่มไม่เกินนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแยกย้าย ย้อนกลับไปนะครับคุณผู้ชมการชุมนุมที่บริเวณจุดแยกเกษตรเนี่ยนะครับก็มีประชาชนนะครับ มาที่บริเวณจุดนี้กัน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ สิบหกนาฬิกาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเริ่มทยอยเข้าพื้นที่แต่เล่าให้คุณผู้ชมฟังบรรยากาศข้อเท็จจริงที่เราเจอในพื้นที่การชุมนุมก็คือว่ากลุ่มที่มาเร็วกว่าผู้ชุมนุมก็คือกลุ่มผู้ประกอบการนะครับเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าลูกชิ้นพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาจับจองพื้นที่ในการขายของเนี่ยมาถึงก่อนผู้ชุมนุมนะครับผมคุยกับผู้ประกอบการที่ขายของในพื้นที่การชุมนุมเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนมีประสบการณ์ขายเกือบทุกม็อบนะครับ ติดตามกันที่ไหนครับเขาบอกว่าติดตามกันทางเพจติดตามกันทางการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นเพจที่แจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านทางเพจของเยาวชนปลดแอกคณะประชาชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมทำให้รู้ความเคลื่อนไหวว่าวันนี้จะมีการชุมนุมที่ไหนก็ standby กันครับ standby กันตั้งแต่ช่วง เหมือนกับผู้สื่อข่าวครับที่พยายามเช็คข้อมูลเช่นเดียวกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย จะชุมนุมกันที่ไหนอย่างไรเพราะว่าอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมน้องๆเองผู้ชุมนุมเองก็มีการประกาศในหลายครั้งบน Facebook ช่องทางโซเชียลมีเดียก็มีศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นในการชุมนุมครั้งนี้นะครับว่าให้ระวังแกงหม้อใหญ่นะครับอาจจะเจอแกงได้นะครับสุดท้ายสามจุดหลักก็เป็นสามพื้นที่ที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังบวกกับการเข้ามาของผู้ประกอบการที่โอ้โหต้องเรียกว่า พอคุยแล้วหลายคนบอกว่า ขายแต่ละวันเนี่ยมีรายได้ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน อันนี้เป็นรายได้รวมนะครับแต่ในส่วนของกำไรในส่วนของเงินที่หักทางต้นทุนแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับแต่ว่าขายหมดเกลี้ยงพูดว่าอย่างนี้นะครับ หลายคนก็มากันเป็นทีมครับบางทีมเป็นทีมลูกชิ้นบางทีมเป็นทีมขายอุปกรณ์ป้องกันในการอ อยู่กับพื้นที่การชุมนุมเช่นมีหมวกมีแว่นตามี เสื้อกันฝนวันนี้ก็ น่าจะเป็นวันแรกๆอยู่เหมือนกันนะครับที่ไม่มีการเอ่อเรียกว่า เจอสภาพอากาศที่เป็นบรรยากาศของฝนนะครับ แต่ว่าที่บริเวณจุดนี้นะครับเนี่ยคุณผู้ชมผมให้คุณผู้ชมหันกลับไปนิดนึงนะครับของช่างภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่ามี ประชาชนเนี่ยค่อนข้าง เยอะทีเดียวที่ยังทยอยเข้า เป็นพื้นที่การชุมนุมที่แยกเกษตรนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าการปราศัยส่วนใหญ่นั้นเป็นนักเรียนนะครับแล้วก็พูดถึงคุณภาพชีวิตของพวกเขาพูดถึงสิ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันพูดถึงโอกาสของการเรียนการสอนในห้องเรียนพูดถึงข้อเรียกร้องที่ต้องการให้มีการ แก้ไขปัญหาปฏิรูปต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการหารือกันของหลายภาคส่วนในขณะที่เวลา แปดนาฬิกาช่วงเช้าเนี่ยนักวิชาการจะรวมตัวกันที่ลานปีดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็จะเดินเท้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะ ยื่นแถลงการไม่ให้มีการการชุมนุมแล้วก็ขจัดคนเห็นต่างนะครับเพื่อที่จะหาทางออกของประเทศร่วมกันนะครับ คุณผู้ชมครับเวลานี้มีการ หารือกันของทั้งสสฝ่ายค้านแล้วก็สสฝ่ายรัฐบาลก็เห็นตรงกันนะครับว่าอยากจะให้มีการ เ, เรียกว่า เปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญร่วมกันนะครับเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะครับในขณะที่คณะประชาชนปลดแอกนั้นก็มีการออกแถลงการเช่นเดียวกันครับว่าการ ประชุมวิสามัญนั้นอยากจะให้ มีเป้าหมายเพื่อผลประโยชน์สูงสุดนะครับโดยออกแถลงการสามข้อข้อที่สำคัญก็คือหยุดดำเนินคดีกับประชาชนแล้วก็ให้ปล่อยตัว เพื่อนเรานะครับซึ่งเป็นคำที่ถูกใช้ใน การชุมนุมนะครับเวลาที่มีหลายคนปราศัยแล้วก็ผู้ชุมนุมหลายคนก็ถูกจับกุมในหลายข้อหานะครับข้อหาที่สำคัญที่ถูกจับกุมไป ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่ามีจำนวนเกือบแปดสิบคนแล้วนะครับที่ถูกจับกุมใน ช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรแล้วที่สำคัญก็เป็น ศึกษา เป็นนิสิตเป็นส่วนใหญ่นะครับมีคณาจารย์ที่เข้าไปช่วยเหลือเรื่องการประกันตัวนะครับ ก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวหลายๆคนที่ถูกจับกุมไปเข้าใจว่าน่าจะเหลือสักยี่สิบเจ็ดรายได้นะครับถ้า พลาดอย่างไรต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับแต่ อีกอันหนึ่งก็คือมีการเรียกร้องให้ทางสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านแล้ว นั้นจะต้อง มีการรับหลักการในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขกติกานะครับการแก้ไขต้นเหตุของปัญหาอันนี้ก็เป็นแถลงการที่ทางคณะประชาชนปลดแอกได้ออกมาในเมื่อช่วงบ่ายก่อนที่จะมีการชุมนุมหลังจากที่ทราบว่าทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีการเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญพอมีประเด็นเรื่องการประชุมสภาวิสามัญนั้นเมื่อเมื่อเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมาในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มไทยภักดีนะครับกลุ่มไทยภักดีที่ทำนำโดยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมบอกว่าจะมีการแถลงข่าวคัดค้านการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะครับซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เราก็ต้องเกาะติดความคิดเห็นของทางกลุ่มไทยภักดีว่าเหตุผลที่เขาคัดค้านนั้นคือ เหตุผลอะไรอย่างไรทำไมถึงคัดค้านนะครับในวันพรุ่งนี้ความเคลื่อนไหวอีกอันหนึ่งที่น่าจับตาแล้วก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญทางการเมืองเป็นอีก movement หนึ่งที่สำคัญก็คือจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีนั้นก็มีการแถลงว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอหรือสนับสนุนให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของครม.แล้วก็อาจจะมีมติครม.ออกมาหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับต้องติดตาม ครั้งหนึ่ง ในส่วนของการชุมนุมในหลายๆจุดวันนี้ไม่ได้มีแค่การชุมนุมที่เกษตรอย่างเดียวไม่ได้มีแค่การชุมนุมที่เรือนจำพิเศษไม่ได้มีแค่การชุมนุมที่บริเวณ บี ที เอส สถานีกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวแต่มีการชุมนุมในหลายพื้นที่ของประเทศไทย มีทีมงานของ The Standard ส่วนหนึ่งครับไปปักหลักอยู่ที่เชียงใหม่ เราก็มีการชุมนุมของนักเรียนนะครับเรียกว่าม็อบก้านกล้วย นำโดยน้องเมนูนะครับ ม็อบก้านกล้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเด็กนักเรียนเป็นคน create ม็อบขึ้นมาเองนะครับแล้วก็จัดการชุมนุมขึ้นที่ บริเวณ สามแยกแยกสามกษัตริย์นะครับต้องต้องใช้คำนี้นะครับการชุมนุมที่บริเวณจุดนั้นก็ เริ่มต้นมาในช่วงเวลาคาบเกี่ยวใกล้เคียงกับการชุมนุมที่กรุงเทพมหานครนะครับบรรยากาศคุณผู้ชมอยากเห็นนะครับติดตามได้ใน The Standard นะครับสำหรับการชุมนุมที่มช.แล้วก็ความเคลื่อนไหวอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือผมขออนุญาต recap ให้คุณผู้ชมฟังไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือว่า หลังจากมีการดำเนินคดีมีการออกหมายจับใน กลุ่มแกนนำที่เป็น นักศึกษาหรือ ผู้นำในการชุมนุมในแต่ละจุดอย่างเมื่อวานนี้ที่เราไปเกาะติดก็คือคุณหมอทศพรเสรีรักษ์สมาชิกพรรคเพื่อไทยในฐานะแพทย์ที่เข้ามาในพื้นที่ชุมนุมเพื่อที่จะต้องการ ดูแลประชาชนณ วันนั้นนะครับก็ได้รับการประกันตัวจากเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วคุณหมอก็ประกาศที่จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อหลังจากนี้นะครับรวมถึงคนอื่นๆก็เริ่มได้ทยอยปล่อยตัวแล้วอย่างศิรภพนะครับที่เป็นแกนนำมสวคนรุ่นเปลี่ยนก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับ การชุมนุมยังคงดำเนินต่อไปขณะที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยวันนี้ก็มีการให้ข้อมูลว่าได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่นั้นไปดูแลเกือบทุกจุดนะครับในจุดที่มีการ ชุมนุมเพื่อที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้รถที่วิ่งผ่านก็มีการเอาของมามอบให้กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อเอาไปแจกจ่ายในพื้นที่ชุมนุมด้วยนะครับบริเวณที่นี่การจราจรก็ยังปกตินะครับ การปิดการจราจรที่จะมุ่งหน้าไป แต่ว่าพื้นที่ใต้อุโมงค์ก็ยังใช้ได้ปกติแล้วก็มีประชาชนทยอยเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับผมยังเห็นคนที่เข้ามาอยู่ เป็นระยะระยะนะครับไม่ได้ไม่ได้น้อยลงแต่อย่างใดนะครับส่วน เพิ่มเติมที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือว่าการกระทรวง ดี อี เอส เนี่ยก็ได้มีการขอคำสั่งศาลนะครับในการระงับห้าสื่อออนไลน์ตามพรกฉุกเฉินหนึ่งในนั้นก็คือ The Standard ด้วยนะครับ The Reporter ด้วยแล้วก็ Voice ที วี ประชาไทยต่างๆที่ อยู่ในข่ายที่เมื่อช่วงเช้าถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวสารก็ จะมี ส่วนที่เรา ถูกข้อหานี้พ่วงเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่า ตำรวจเองก็ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการบังคับใช้ คำสั่งฉบับที่สี่แต่อย่างใดนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปที่พื้นที่การชุมนุมนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่ม ติดติดขัดขัดแล้วเพราะว่า ดำเนินไปก็กลุ่มผู้ชุมนุมก็เข้ามาอยู่ไม่อยู่ไม่ ก็ ตอนแรกเนี่ยล้นมาที่ตรงเชิงสะพานลอยนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าสามารถที่จะ ถอยเพื่อที่จะอยู่ตรงบริเวณจุดของการชุมนุมที่เพื่อให้ได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ คนเข้ามา ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็ยังขายของที่บริเวณจุดนี้อยู่นะครับ เมื่อช่วงเช้านี้เราก็ได้มีการออกแถลงการไปนะครับคุณผู้ชมของ The Standard นะครับว่ายืนยันเรื่องเสรีภาพสื่อก็คือเสรีภาพของประชาชนนะครับก็สั้นๆครับคุณผู้ชมผมก็ยืนยันในการทำหน้าที่ในการรายงานสถานการณ์ต่อไปนะครับ ที่จุดบริเวณนี้นะครับก็มี แสงไฟอาจจะ บรรยากาศ คักอยู่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ กลับมาติดตามการรายงานเพิ่มเติมในช่วงเวลา ได้นะครับผมจะกลับมารายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่บริเวณจุดนี้แล้วก็การยุติการชุมนุมแล้วมวลชนเป็นแบบไหนอย่างไรสามารถที่จะแยกย้ายกลับบ้านกระจายพื้นที่เปิดการจราจรได้อย่างคล่องตัวเหมือนกับที่บริเวณแยกอโศกเมื่อวานนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าพอ สลายขออนุญาตครับยุติการชุมนุมในเวลาไม่ถึงสิบนาทีผมปักหลักอยู่ที่นั่นก็พบว่าการจราจรเนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ปกใช้การสัญจรได้ปกติ เร็วนะครับมีการ เอ่อเรียกว่า จัดอาสาสมัครในการดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาพบกันที่แยกเกษตรคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทาง The Standard ครับถ้ามีเหตุการณ์ที่น่าสนใจเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ